เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan ซันนี่ นีโอ นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยเปิดมาที่ 48,500 บาทเท่านั้นเองราคามอเตอร์ไซค์ พร้อมใช้งานได้เลยกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายตัวรถก็ยังสวย ขับดีขับได้ปกติเลยครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊ส สีสันสวยครับแม็กเดิมแม็กเดิมโรงงานภายในสะอาดเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วยครับสไตล์ VIP 48,500 บาทนั่นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิมบางครับไม่มีรอยชนหนัก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ